หมิวก็อยากเก็บขายเร็วๆนะคะลูกพีช <laughs> แต่รอก่อนนะคะ รอก่อนค่ะอู้ลมลมลมหมิวก็อยากเก็บขายอยู่นะคะ ไม่ใช่ไม่อยากเก็บนะคะ ก็คือมีพี่คนนึงเขาถามนะว่า สัญชาติเกาหลีมันได้อะหมายถึงว่าแกก็ถามเนาะ ที่หมิวโพสต์สัญชาตินะคะ ก็คือสัญชาติเกาหลีนะคะ ถ้าได้สัญชาติเกาหลีก็เทียบเท่าคนเกาหลี 100%เลยค่ะ The best นะคะ the best มีแค่ F5 F6 นะคะ ถ้าเราทำผิดกฎ มันก็มีกฎของมันอยู่เนาะ ถ้าเราทำผิดกฎเขาก็สามารถยกเลิกวีซ่าเราได้นะคะ แต่ถ้า the best นะคะ the best ก็คือเทียบเท่าคนเกาหลี 100%เป็นคนประเทศเขาก็คือสัญชาตินะคะ ใครที่พำนับอยู่ประเทศเกาหลีใต้ 2 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วมีวีซ่าแต่งงานนะคะ ไปติวสอบกับแม่มุกนะคะ หมิวก็อ่านหนังสืออยู่ ถามว่ามันยากไหม มันก็ยากอยู่นะคะ มันต้องอ่านต้องเขียน หมิวก็คิดว่าหมิวจะ มัน 400 กว่าข้อนะคะ มันเป็นแบบว่ามันเกี่ยวกับกฎหมายประวัติศาสตร์เกาหลีเนาะ ประมาณ 400 กว่าข้อ เราต้องจำให้มันได้นะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะถามอะไรนะคะ แต่ว่าหมิวแนะนำนะคะ ไปติวกับแม่มุกนะคะ เพราะว่าแม่มุกแกทำให้คนได้สัญชาติเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ใช่เท่าไหร่เนาะไม่เป้าหมายของแม่มุกก็คือ 100 คน 100 คนปีนี้เนาะ ปีนี้เป้าหมาย ถ้าเราอยากไปแบบว่า ถ้าเราอยากได้เร็วเราต้องไปเรียนรู้กับคนที่เขาทำสำเร็จมาแล้วนะคะ อันนี้หมิวพามาดูว่าเสร็จหรือยัง